อืม อร่อย ลุย ทุกคนวันนี้บิ๊กโบมาลองกินเมนู ที่มันเป็นบุฟเฟ่ของ MK นะ อันนี้เขาต่อเวลารอบสองแล้วนะรอบแรกอะไม่ได้มากินเพราะว่ารีวิวเยอะซะเหลือเกิน ก็เลย อันนี้เขาต่อเวลาก็เลยลองมาสักรอบหนึ่ง เมนู อันนี้ถามพนักงานก่อนเข้ามาแล้วนะ ตอนตอนเราเข้ามาก็ไม่ได้มีคิวหน้าร้านนะ ก็เข้ามาได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นเมนูตึ๊บตึ๊บ เอ่อพนักงานแจ้งแล้วว่ามีของครบ แล้วก็มีปริมาณ มีปริมาณเยอะ เออ ก็ไม่ต้องกลัวของหมดนะคะทุกคน MK เขาปรับแล้วนะ อันนี้ก็เป็นของที่เราสั่งมารอบแรก อันนี้เป็น หมูพริกไทยดำ อันนี้หมูสไลด์ อันนี้เป็นเนื้อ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  brisket โอ้ ก็เป็นพวกเต้าหู้กับลูกชิ้น ลูกค้าได้รับอาหารครบหรือยังคะ แล้วก็สั่งของมาชุดหนึ่งแหละ แล้วก็เราก็สั่งอ่า มา MK ไม่กินเป็ดไม่ได้นะ เราก็สั่งเป็ดจานเล็กมาเพิ่มจานหนึ่ง เราลุยกันเลย นี่ก็ผัก ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือมาแล้วเนาะ กินเองไม่เป็นไร ต้มไปถือว่าฆ่าเชื้อ ลูกชิ้น เอ่อ ลูกชิ้นไอสีกลมๆมันหมดเขาเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นลักบี้ให้นะคะ ที่เรารอน้ำเดือด แล้วก็มากินเป็ด อืม อืม อร่อย ลุย แล้วให้มันเดือดก่อนนะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอานี้ราดลงไปเลย น่าอีทมาก
Wow.
สาหร่าย อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย ใครบอกว่าคนที่มากิน เอ็ม เค คือต้องเป็นสายผักสายรักสุขภาพ ไม่จริงจ้า สายเนื้ออย่างเราโปรตีนเน้นๆบ่มีผักเลยจ้า อืม น้ำจิ้มดีอ่ะ เอ็ ม เค ก็คือ เอ็ม เค
Okay.
อร่อยอ่ะ เหรอ หมูนุ่ม เอ็ม เค The best มาก น้ำจิ้ม เอ็ม เค คือ the best ฉ่ำๆเลย หมูนุ่มมาก ขอลองชิมเนื้อสไลด์หน่อย ลงไปทั้งถาดแบบนี้ มันร้อนนะนี่ มันร้อนนะนี่ อืม อ่า อ่า นุ่ม ใช่ หม้อที่สองจ้า นี่ทุกคนเราจะบอกว่าน้ำจิ้มอ่ะ ถ้าเกิดว่า เราอยากจะกลับไปกินที่บ้านนะ เราก็ซื้อ อันนี้ขวด ขวดเล็กหกสิบห้าบาท ขวดใหญ่ร้อยสิบเก้าบาท ตอนนี้มันมีร้านชาบูอยู่ร้านหนึ่งนะ ที่เขามีโปรว่าสามารถเอาน้ำจิ้ม อย่างอื่นเข้าไปกินที่ร้านได้ นี่ เอาไปเลย
Okay.
อิ่มแล้วเรียบร้อย อิ่มจุกแน่น อาหารคุณภาพดีนะ ก็คือตามตามคุณภาพมาตรฐาน MK เลย แล้วก็พนักงานบริการดี อาหารได้ไวมาก รอไม่นานเลย อร่อยมาก วันนี้ค่าเสียหายอยู่ที่แปดร้อยแปดบาท เพราะว่าเรามีสั่งเป็ดเพิ่มนะหนึ่งอัน ไปลองกิน คุ้มอยู่ ดีจริงไม่จกตานะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Big Bowl, Big Bowl, Big Bowl.